แล้วระหว่างทางตะโกนด้วยนะคะตะโกน
ว่า
ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวฮะแป๊บนึงนะ
ดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
ขอเวลาวอร์ม ได้เลยครับ นี่แป๊บนึง อันนี้ไป training ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฮะอืม อืมพร้อมแล้วฮะ ไป โอ้ยรถเกือบ ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดเดี๋ยวนะเรานัดกันตอนไหนนะคุณจีเนล
อ้าวเรานัดกันตอนไหนเหรอคะ
ไม่
คุณก็รู้ว่าจีเนลมีประกวด คุณก็ต้องนัดตัวเองหรือเปล่าคะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณขนมปัง
สวัสดีดีแลนได้ดูไม่ได้ไม่มาดูจีเนลประกวดเหรอ
เออเพิ่งตื่นนะครับ
เออ
เอ้ยเอ้ยพี่ตัด ล่วง จีเนลครับ
คือแบบคุณไม่ให้ความสำคัญน้องสาวปังเลย
เออ
ทั้งที่ก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของน้องน้องประกวดครั้งแรกน่ะ น้องไม่มีกำลังใจเลย มองลงมาข้างล่างเวทีก็ไม่เห็นคุณดีแลนอยู่เนี่ย
ผิดไปแล้วครับ
5 วันค่ะ
ขอ 5 วันอะไรหรอ
นี่ถือว่าตอนแรกจีเนลจะไม่คุยกับคุณ1 เดือน
ฮะ
แต่ว่าเห็นว่าคุณมาทันพาจีเนลไปลอยกระทงลอยโคม จีเนลจะลดให้เหลือ15 วัน
ไม่คุยด้วย15 วันเหรอ
จะไม่คุย15 วันหรือคุณอยากจะโดน ทำโทษ7 วัน
เราทำโทษ7 วันดีกว่าครับ จะไม่คุยกันเลยเหรอ
ก็ให้คุณเลือกไง ว่าคุณจะโดนทำโทษ7 วัน หรือว่าจะไม่คุย15 วัน
มาทำโทษ7 วันครับ
แบบนี้ต้องทำโทษยังไงดีคะพี่ปัง
ไม่รู้สิแล้วแต่จีเนลเลย
ยอมรับโทษหมดเลยครับ
จีเนลพอจะมีข้าวเหลือไหม
มีค่ะ
กระเป๋า26
เขาพูดไปหลายครั้งแล้วว่าขอโทษแต่เขาก็อยากขอโทษอีกนะ ขอโทษจริงๆนะครับ
งานเริ่มวันนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
ที่ตกปลาไกลไหมคะ
อืม ไม่ค่อยไกลครับ
อืม งานก็คงจะแบกจีเนลวิ่งไปที่ตกปลาได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ที่ตกปลาเลยนะ
อือฮึ คุณอาเธอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีแลน นะพี่พาโบมาอย่างครับ
ได้ครับ มาแล้วครับพาพี่ตั๊ดไปโรงพยาบาลครับ
งั้นเราจะไปตกปลากันโดย คุณดีแลนจะต้องแบกจีเนลวิ่งไปที่ตกปลาค่ะ
โอ้โห
ได้ครับแต่ว่าปลาเต็มตัวเลยตอนนี้ ที่เมื่อคืนไม่ได้ขายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปขายก่อนไหม
ได้ค่ะ
สู้ๆนะพะยะค่ะพระสหายดีแลน
ขอบพระทัยมากในกำลังใจนะภาษาไม่เอก สนใจไปด้วยกันไหมน่ะ
เสด็จน้องจีเนล อย่าใจแข็งนักนะพะยะค่ะ
ได้ไหมเอกขอบคุณมาก
จีเนลลดให้จาก1 เดือนเป็น15 วัน
โอ้โห
ให้เขาเลือกเองนะคะว่าจะไม่คุย15 วันหรือว่าจะโดนลงโทษ7 วัน
โอ้โห
แต่เขาเลือกที่จะโดนลงโทษ7 วัน
อืม สู้กัดฟันไว้พะยะค่ะ
ได้สายไม่เอก ข้าทำสุดความสามารถ
ข้าพเจ้าเป็นกำลังใจให้
มันเป็นโทษของข้าเอง ขอบพระทัยมาก งั้นตอนนี้ จะไปเลยไหมพอดีว่าเพิ่งตื่นหิวข้าวมากเลยอะ
ค่ะ
หมายถึงขอพักกินได้ไหมหรือว่าต้องไปก่อน
กินได้ค่ะ กินได้
งั้นเดี๋ยวมานะ
ได้ค่ะ
เขาบอกเหตุผลได้ไหมว่าทำไมถึงมาสาย ได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็วันนี้ไปทำงานด้านนอกมาใช่ไหมแล้วก็ กว่าจะได้กลับมาแล้วก็รู้สึกป่วยๆแต่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วแต่มันไม่ตื่นอ่ะ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
กลับมาถึงกี่โมง
กลับมาถึงประมาณบ่าย เกือบ4 โมงมั้ง แล้วก็รู้สึกไม่สบายเพราะเวียนหัวมาก เมารถอ่ะ
อือฮึ
อืม ก็เลยหลับยาวเลย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะ ตอนแรกตั้งใจจะไปเชียร์นะ ก็เลยแบบเออรีบนอนดีกว่า แต่มันก็ไม่ตื่น งั้นเดี๋ยวรีบมานะ
ได้ค่ะ
ครับผม ทำไมพระสหายพระเอกน่ารักอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนเขาเข้าใจหัวอกผู้ชาย ฮ่า ดีแลนตายแน่ <chuckles> เฮ้อผมไม่ไหวอ่ะจริงๆโอซีไม่ไหวไง โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอไปหาอะไรทานก่อนนะแล้วเดี๋ยวมารับโทษโอเคไหมตอนนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากมากด้วย แล้วก็รู้สึกยังปวดหัวนิดหน่อย ทีนี้ไม่มีกำลังใจเลยงอนอ๋อเข้าใจนะเข้าใจเขานะครับ มันอุตส่าห์วันสำคัญของเขาใช่ไหมล่ะ แล้วเรามาสายเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีบมานะโอเคไหม ทุกคนเดี๋ยวดูช่องอื่นก่อนก็ได้เดี๋ยวยังไงผมมา เฮ้ยเดี๋ยวนะดาบงอนผมเลยปะเนี่ยผมไม่เห็นคุณปาเลยอะ คุณเปิ้ลอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวผมรีบมานะทุกคน กินข้าวนั่นแหละครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวมากินแล้วจะได้กินยา ตอนนี้รู้สึกแบบหมดแรงมากเลย เดี๋ยวมานะ
A few moments later.
นี่คุยกันตั้งแต่ทะเลยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เขาจะต้องโดนจีเนลทำโทษ7 วันค่ะ
อ้าว มีเรื่องอะไรกันนะ
เขามาไม่ทันจีเนลประกวดค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะคุณปีเตอร์ ไม่ใช่
คุณดีแลนค่ะ
คุณดีแลนมั่วไปหมดแล้วชื่อจำไม่ได้คุณดีแลน ติดธุระใช่ไหม
เหมือนเขาจะเหม่อค่ะ เขาบอกว่าเขาไป ทำธุระข้างนอกมาค่ะ แล้วเขาก็เมารถแล้วก็เวียนหัวก็เลยหลับไปค่ะ
อืม
แต่ว่าตั้งนาฬิกาปลุกแล้วไม่ตื่น
อืม
จีเนลเลยลดโทษโดยการที่ให้เขาเลือกค่ะว่าจะไม่คุย15
แต่ แต่ว่า
วันหรือว่าจะโดนลงโทษ7 วัน
7 วันโดนอะไรอ่ะ
ให้วิ่งพาจีเนล ไปที่ตกปลาค่ะ
วิ่งพาไป7 วันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ตะโกนระหว่างทางว่า ต่อไปนี้ผม
เอาผัวกูคืนมาเอาอ๋อนั่นมันหนังในวัยเด็กอ๋อโทษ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 
ไม่ใช่
<chuckles> ตะโกนว่าอะไรตะโกนว่า
<laughs> อันนี้เป็นหนัง
รักจีเนลจ้าทันอย่าบอกนะจีเนลทันเรื่องนี้
ทันค่ะทันค่ะ
จริงเหรอยังไงก็รักรักเธอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทันค่ะ
จีเนลเดี๋ยวนะเท่าไหร่จีเนล
ของพี่โน้ตใช่ไหมคะ
ของพี่โน้ตปะวะ
โคตรรักเองเลยว่ะ
เออเฮ้ยทำไมทันน่ะเดี๋ยว ทันเหรอ
<laughs> ทันค่ะ
พี่กิ๊กสุวัจนีนะทันเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ถือไอ้แบบที่มันหอกอะแล้ววิ่งอะ
ใช่ค่ะ
เอาผัวกูคืนมาเอาผัวกูคืนมา
ที่ที่ ที่ผัวเขาไปติดแอร์โฮสเตสใช่ไหมคะ
ใช่พี่ร้องไห้อ่ะอันเนี้ย
จีเนลก็ร้องไห้ค่ะ
ฉากนั้นน่ะร้องไห้เลย บาสรู้จักเรื่องอ่ะโคตรรักเองเลยไหม
คุ้นๆเหมือนบาเคยดู
ยังไงก็รักรักเธอได้ยินนะอ๋อไม่ใช่พี่โน้ตจีเนล
อ๋อ
ใช่ค่ะพี่
พี่ไก่สมพล
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่พอดีจีเนลเขาจะให้คุณดีแลนวิ่งไปแล้วก็ตะโกนแต่ตะโกนว่าอะไรนะ
ว่า ผมจะไม่พลาด โอกาสอีกแล้วครับ
อืม เพราะว่ามันไม่ทันประกวดอะเนาะ
พี่
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
อ้าว
รอเขามาแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
หรือจังหวะนี้ลองทุบทุบดูไหม
ขึ้นเสา
เฮ้ยฆาตกรมาหลบก่อน
ก็ดีนะคะ
อ๋อหนูไม่ใช่ฆาตกร
Oh no!
เออผมตายแน่เลยทุกคน7 วันเหรอ วันแรกนี้ก็โดนแล้วนะ ไม่ใช่ดิบทลงโทษแรกก็โดนแล้วอุ้มไปขาย ทำตัวดีๆเดี๋ยวก็โดนโทษ <laughs> ไปไป รับบทลงโทษ
งั้นไปปลาใหญ่ก่อน
แล้วตอนนี้หิวข้าวอ่ะไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ไม่มีแรง ไม่ได้สงสารค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าให้สงสารแต่แค่ บอกไว้ ยังทันอยู่ครับทันอยู่แป๊บนึงย้ายก่อน ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ย้ายยังไงอะ ย้ายไปได้ไปเท่าไหร่วะหก อันนี้รอเท่าไหร่กันเหรอครับ
100ครับผม
100อ่ะมัน 90 แล้วค่ะน่าจะอีกไม่นานอ่ะ
ร้อยเลยเหรอฮะ
มัน90แล้วนะหรือว่าใครลองเช็ค
โอเค
หนูจีเนลมาใครครับ
มากับคนซื่อบื้อค่ะเนี่ย
ว้าว เรียกคนซื้อบื้อซะด้วย โค้ดเนมเหรอ
ซื่อบื้อค่ะ
ใช่ครับผมซื้อเบอร์เองครับ
อ้าวเหรอ ไม่สิถ้าเขาไล่ออกจากเวทีกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ
เขาอาจจะดู ข้างนอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่เขามาดูไม่ทันค่ะเพราะเขา
อยู่ข้าง
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งจะมา10 นาทีสุดท้ายที่ ก่อนที่
ที่ตกรอบไปแล้ว
10 นาทีสุดท้ายก่อนไฟดับค่ะ
อ๋อ โอ้ก่อนไฟดับด้วย
อุ้ย อุ้ย
แล้วได้ลอยกระทงด้วยกันไหมล่ะ
ได้ลอยครับ
เฮ้ยแค่นั้นก็โอเคแล้ว
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่อย่างน้อยก็มาทันนะ
ไม่ต้องหาพวกเลยค่ะ
อ่า
เฮ้ยลุงเชียร์นะคนเนี้ย
ดีเท่าไหร่แล้วที่จีเนลไม่ทำโทษด้วยกัน ไม่คุย15 วัน
โอ้โห
โหตั้ง15 วันเลยนะพ่อหนุ่ม
คิดถึงแย่เลยครับ
ขาดใจเลยนะ
นึกถึงเหรอคะ อีกคำนึงอ่ะอีกคำนึงอ่ะ
ถึง คิดถึงผมไม่ได้บอกนึกถึงนะ
อ๋อ
ผมบอกคิดถึงแย่เลยครับ
อืม
เขาให้เลือกระหว่างจะโดนแบบไม่คุยด้วย15 วันหรือจะโดนทำโทษ7 วัน ผมตอบอย่างไม่คิดเลยครับโดนทำโทษดีกว่า อย่างน้อยก็ได้อยู่ใกล้ๆเขา
น้ำตาลไม่ต้องจริงแถวนี้
ตอบแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าจะไม่หายโกรธ
ก็ไม่ได้ให้หายโกรธนะครับ เพราะว่าผมก็ทำผิดจริงๆ
มันดีนะ
ดีที่โดนทำโทษใช่ไหมคะ
แหมหนูจีเนลก็ เขาก็มาทันลอยกระทงนะ
AirDrop จะมาแล้วครับ
ค่ะ
ผมขอขายก่อนได้ไหมอะเพราะว่าผมต้องพาเขาไป AirDrop ครับ
อืมขายพร้อมกันเลยไหม
มาขายพร้อมกันก็ได้ครับ
มา
ขายไปเลยค่ะ 90
นับนับเลยครับ
นับเลย
แต่ว่า AirDrop มันอยู่ตรงที่ประกวดค่ะไม่ได้ไกลเท่าไหร่
ฮะ
รอก่อนก็ได้อืม
นั่นเหรอ อือฮึ
เห็น 90อ่ะ
ขึ้น100 แล้วครับของผมขึ้น100อะครับ
แข่งมา
นับเลยครับใครนับ
ใครนับก็ได้ลงขอลงท้ายด้วยซ้ำนะครับ
จีเนียล
ซ้ำคือกดหรือหลังซ้ำกดฮะ
จีเนล
ซ้ำแล้วค่อยกด
ซ้ำซ้ำก่อนนะค่อยกดโอเคครับเดี๋ยวผมนับให้ก็ได้ครับ หนึ่งสองสาม พร้อมนะ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมได้ไม่ได้
อ่ะผม
ขอบคุณมาก
โอเค
ได้ครับ
ครับขอบคุณ
ได้ค่ะได้
ครับ
มากครับ
ค่ะได้ค่ะ ได้ไหมน่ะ
ได้สิ
ระหว่างที่จีเนลเล่น AirDrop ก็ พักทานข้าว โอเคไหมคะ
ครับผม
เมื่อคืนนอนกี่โมงคะ
เมื่อคืน ตอนที่ ประมาณตี 3ครับ
หึ
ตี 2ตี 3แหละหลังที่ออกอะก็นอนเลยแล้วก็ตื่นมาอีกตอน 7 โมง
อือฮึ แล้วระหว่างทางตะโกนด้วยนะคะตะโกน
ว่า
ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะ
ดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
ขอเวลาวอร์ม ได้เลยครับ นี่แป๊บนึง อันนี้ไป training ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฮะ อืม อืมพร้อมแล้วฮะ ไป โอ้ยรถอื้อหือเกือบ ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดเดี๋ยวนะเรานัดกันตอนไหนนะคุณเจเนล
อ้าวเรานัดกันตอนไหนเหรอคะ
ไม่
คุณก็รู้ว่าจีเนลมีประกวด คุณก็ต้องนัดตัวเองหรือเปล่าคะ
อ๋อ ผมจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ
จะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ดีแลน จะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ
ตะโกนดังกว่านี้ค่ะ
ผมจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดอีกแล้วครับ ก็จริงนะผมไม่ได้นัดนะทุกคนถูกไหม ผมเพิ่งรู้ว่า
เอาเงียบทำไมคะ
ดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่ผิดนัดคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอ้าวมันหายไปแล้วเหรอ เอาลอยกระทงหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนั้นคุณมาไม่ทัน มาพาจีเนลลอยกระทงไม่ทันรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่อยากรู้เลยครับดีแลนจะไม่ผิดนัดจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่พีนัทจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่พีนัทจีเนลอีกแล้วครับ ผมจะไม่พีนัทจีเนลอีกแล้วครับ
ดังกว่านี้ค่ะ
ผมจะไม่พีนัทคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่พีนัท
ค่ะ
ดีแลนจะไม่พีนัทจีเนลอีกแล้วครับ หัวเฮียเดี๋ยวนะเรานะ ผมจะไม่พีนัทคุณจีเนลอีกแล้วครับ ดีแลนจะไม่พีนัทจีเนลอีกแล้วครับ รอดแล้ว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 เว้ย <laughs> แค่นี้ดีแลนทำได้แล้วทุกคนบอกเลย สวัสดีสหายแม่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีวันนั้นจะอยู่ยาวถึงวันนั้นไหมพะยะค่ะ
น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
โอ้โห ฟิตมากเลย เสด็จน้องจีเนลไปไหน
คุณหมอ
โรเซนครับ
เสด็จน้องโรเซนพะยะค่ะ
สวัสดีครับ
เสด็จน้องจีเนลไปไหนพะยะค่ะ
อยู่กับพี่ๆเราครับ
ลงมาดีลงมาดี
อ๋อ
อยากตีหัวหมออยากตีหัวหมอเฮ้ย
เดี๋ยวนะเรานะเราเมื่อกี้นะ คุณโอเลี้ยงผมเพิ่งมีงานเข้าเลยแล้วแบบหางานเพิ่มด้วย
ไม่ว่าอะไรหรอกแกล้งมัน
ไม่ว่าอะไรเมื่อกี้ยังงอนอยู่เลย รู้ไหมผมทำอะไรมา
ทำอะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ผมผิดนัดเขาแบบประกวดใช่ไหมโอ้ยวันนี้
โอ้โหพี่ก็โอเกินเปิดโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยกระเด็นไกลเกิน
ผมว่า
จีเนลดีแลนบอกว่าอะไร
เฮ้ยไม่ใช่
น้ำหวานอะไรอ๋อ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ก็วันนี้มันเขาประกวดใช่ไหมแต่ดีแลนไม่ตื่นเว้ยมาไม่ทันเขาอะ เลยงอนเลยเกือบไม่ได้ลอยกระทงด้วยกัน
ไม่ตื่นอะไรก็เห็นในทวิตลงรูปเนี่ย
ก็เพิ่งมาตอนนั้นแหละ
เรียบร้อย
เกือบมาไม่ทัน
ไปอีกประเทศมาแหม
ไม่ได้ไปไหนเลยโอ้โหเราอะ
เดี๋ยวเล่นกับหมอ อยากตีหมอโรเซนเขาไปเอาตีหมอ
บูทเพื่อนเมื่อกี้พี่ตัดบูทเพื่อน
เล่นเลยครับตีเลย
สรุปต้องกินขวาก่อนไหม
ไม่ได้ปะ
จำความรู้สึกไว้พี่จำความรู้สึกไว้
โอ้ย
เอาไม่ได้พี่ โอ้พี่ตัดได้แล้วพี่ตัดสวยแล้ว
จริงเหรอนี่คือได้แล้วเหรอ
ใจเย็นพี่อีกนิดนึงอีกนิดนึงมันต้องสะบัดเมาส์อ่ะพี่
A few moments later.
เรียกที่รักเหรอคะเมื่อกี้
ถ้าถามว่าใช่ที่รักหรือเปล่า
ใช่ก็ได้ค่ะ
คิดถึงเลยครับไปไหนมา
ตมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลงไปตมข้างล่างเอ้ยไม่ใช่ลงไปข้างล่างก่อน
ไม่ต้องได้เลย
ไม่เมื่อกี้ตมแล้ว
นั่นแหละได้เลยลองทับได้ดูดิ
แล้วถ้าเกิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นะไปโรงพยาบาล เพราะว่าดีแลนอ่ะดีแลนลองแล้วรอบวันไหนนะที่เรามา training กันอ่ะ2 วันที่แล้วปะ นั่นก็ลองตอมออกเข้าใหม่ที่เล่นกับลุงจำลองอ่ะก็ได้นะ
อือฮึ
ลองดูดิ
ไม่ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องลงครับ
โอเคค่ะ
อือฮึ น่าจะเล่นไม้สนับเอา เล่นเล่นอะไรก็ได้ครับถ้ามันได้อันไหนก็เอานั้นอ่ะจริงๆเห็นไหม
จริงด้วย
อืม
หมันเขี้ยว ใช่ที่รักหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ใช่ที่รักหรือเปล่าคะสรุป
เฮ้ย
นี่ยังจีบกันไม่เลิกเหรอเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้เขาถามจีเนลค่ะว่าใช่ที่รักหรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วจะชวนไปตีตรงนู้นหน่อยเอาจีบกันก่อนไป
ไปไปไปฮะไปไปตีกับตัว
อ่ะ <laughs> ไป
ไป
เองตีกับ
ค่ะไป
แบ่งทีมเขาร่วมทีมแบ่งตีกัน
ผมสนับเลยแล้วกัน <chuckles>
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KK